สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เจ๊กุ้งเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทานถั่วเขียวต้มมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้จะต้มแบบง่ายๆไม่ต้องแช่ค้างคืนนะคะ โดยใช้หม้อหุงข้าวนี่แหละค่ะ ให้เริ่มที่การเลือกถั่วเขียวเลยนะคะ ต้องเลือกถั่วเขียวที่ใหม่ๆนะคะ ดูจากวันผลิตวันหมดอายุนั่นเองค่ะ ถ้าถั่วเขียวที่เก่านะคะ เวลาต้มถั่วเขียวของเราก็จะแข็งนั่นเองค่ะ นำถั่วเขียวไปล้างให้สะอาดนะคะ หลายๆน้ำเลยค่ะ แล้วพักไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำวิธีการเหมือนหุงข้าวปกตินี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ เทคนิคในการใส่น้ำนะคะ ให้ใส่มากกว่าเวลาเราหุงข้าวปกตินั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ใบเตยลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝากดหุงปกตินี่แหละค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เราได้ถั่วเขียวนิ่มๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องแช่ค้างคืนด้วยล่ะค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ไม่ยุ่งยากจริงๆนะคะ แถมหอมมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะตักให้ดูนะคะ สุกพร้อมทานแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ตัวช่วยของเราก็มีเกลือนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ใบเตยค่ะ ใส่น้ำตั้งไฟได้เลยค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เริ่มที่ใส่ใบเตยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือนั่นเองค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ ไม่ผิดกติกาค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดใบเตยเริ่มหอมนะคะ เราก็ตักถั่วเขียวของเรานี่แหละค่ะ ลงไปใส่ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นต้มอีก 5 นาทีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ หรือใครจะเก็บถั่วเขียวไว้ใส่ในไอศครีมก็ได้นะคะ หรือใส่ในน้ำแข็งใสก็อร่อยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ